สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับสามสาวที่ต้องบอกว่าฮอตที่สุดในช่วงนี้ค่ะมีประเด็นในสังคมนะคะที่3สาวคนนี้3สาวกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องออกมาให้คําอธิบายกับสังคมในวันนี้แล้ววันนี้เราอยู่กับพวกเขาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพิ่งสัมภาษณ์เหมือนกูเพิ่งออกจากคุก อะไร,ะไรแต่ว่าคนเนี้เขาดูเหมือนแบบออกมาแบบว่าเหมือนผ่านชีวิตมาโชคโชนไงออมันดูเป็นแบบว่านึกออกปะแบบว่าคุณถ้าเข้ารายการแบบคุณวิจวัตรเข้ายัางไงคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องผ่านกระบวนการความยุติธรรมต้องเป็นแพะอยู่6ปีวันนี้เขาอยู่กับรายการของเราแล้วครับแพะนี่คือกูหิวกระทิก <laughs> แค่คือแพ้จริงๆนะไม่ไม่ใช่แพ้ลำบากนะแล้วจะเป็นแบบคุณต่อไต่พบนี่คุณต่อไต่พบกูอีกแ่ะไม่เขาแขกเขาแคะไอไม่โยนเขามืองมั้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่มีอย่างเงี้อ่ะคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งที่เก่งมีความสามารถในด้านการแต่งเพลงวันนี้เราอยู่กับเขาแล้วคุณมิกเฉลิมศรีแต่พักสักคู่หนึ่งครับอันนี้อันนี้เราบอกเลย ถ้าเป็นคนนี้เออมึงเป็นนับป๋องเเออออแล้วดูเย็นนี่ผีเข้าพอดีเขาสัมภาษณ์ผีถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยต่อไปคุณจะเป็นบ้าจริงนะครับะมิเจมิเจบ้ามิเจบ้าเลยนับป่องคือไงอุ้ยเออขนลุกเลยอ่ะอันนี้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 ใครอันนี้ใครอุ้ยอุ้ยโผออกบนล่างไม่ไหวแล้วออกเถอะ ชวนมาทําอะไรก่อนวันนี้วันนี้งกับรายการนะคะวันนี้ของขึ้นเป็น E ีพีหนึ่งเลยกับรายการเปิดใจสาวแต่ค่ะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีอยู่อีพีเดียวเนียกูจะไล่ต่ตั้งแต่ตอนนฮะวันนี้ท่าพี่ๆทุกคนมาเปิดใจในมุมมองความรักไงเพราะว่าคนช่องจือปากเนี่ยเขาชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเขาส่วนใหญ่เออวันนี้เราจะมาแชร์กันคือคนฟังเรื่องราวความรักของหนูซึ่งเยอะแล้วล่ะ หลายรายการมากๆเลยมึงมีกี่คนวะไม่ลอะไรหรือเปล่าในความรักอะแค่เคยทอปิดมาฟังเรื่องราวความรักแล้วสี่คนน่ะซึ่งไม่เศร้าเลยไม่รู้เหมันเศร้าแบบเอางี้เริ่มจากพี่มีกลยมนะเรื่องราวความรักช่วงนี้เป็นไงบ้างคะเพชรมีแฟนกี่คนถ้านับเป็นแฟนสามถ้านับเป็นคู่นอนก็สี่หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนทำไมมันน้อยนักล่ะ คนเรียบร้อยเรียบน้อยๆไม่เอาไม่ค่อยเยอะพี่ฝนแต่แพ้พี่ฝนนะของฉันก็ส่วนใหญ่จะเป็นกินโซนพวกแบบว่าทั่วโลกอ่าเป็นงาน w o r l d กินไปแล้วประมาณเกือบประมาณแบบสี่ร้อยกว่าประเทศแต่กี่มัร้อยโลกมันหนร้อยกว่าแล้วมันออกไปแดกงันดาวมาเลยออีกรบวนแล้วก็วนอีกรอบ เขาเลือกสิเขาก็อยากให้มาแชร์ไงเรื่องความรักอย่างอย่างอย่างเช่นหนูไงต้องบอกว่าหนูเป็นคนที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีแฟนมาเยอะมากๆอุ้ยแต่พี่เชื่อนะนคาหนูผิวขาดับตั้งแต่อนุบาลมีมาเรื่อยๆเลยคือมีเป็นคอลเลกชันอย่างเช่น ช่วงไหนที่เต้นติงดังๆเนี่ยก็จะหาแฟนที่แบบเฟี้ยวเเป็นผู้หญิงเฟี้ยวเฟีงยวแข้นกงขาสัานาส้นแล้วต้องเดินมาไงอย่างเง, <c oughs> งี้ย <c oughs> คือทำเท่เป็นผู้หญิงทำเท่อะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยจะิงไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยอันนี้นเป็นรายการแรกเหมือนกันขอบคุณพี่ฝนที่เชิญมาออกมากๆค่ะใช่มึงช่รายการมึงใช่แอย่างของมิกอ่ะความรักช่วงนี้คือต้องบอกว่าเพิ่งรู้ความลับของแฟนมาว้ายใช่ คือมีช่วงหนึ่งเราก็แฟนเราก็เป็นคนน่ารักปกติไม่ค่อยพูดอะไรเงรี้ย <c oughs> จนอลอยกระทงไายแล้ว คือบอกตรงๆนะคบประมา3สามปีลอยกระทงทุกปีไม่เคยเดทด,ด้วยกันเลย,ยแล้วแฟนชอบหายไปทุกลอยกระทงห,หนูก็จะแบบเฮ้ยหรือมันมีเมียน้อยวะซึ่งปกติลอยกระทงเนี่ยเขาเป็นพามทามของคู่รักนะ<ช>ที่บอกว่าต้องทำคอนเทนต์คู่กัน<อ>ถ่ายรูปคู่กัน<อ>แต่แฟนเราที่จะหายจนวันหนึ่งก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะไปลอยกระทงกับเพื่อนแล้วเดี๋ยวเธออ่ะก็จะจะไปที่หนึ่งใช่ไหมก็เลยเริ่มสะกดรอยตามอย่าบอกว่า แฟนเป็นมนุษย์หมาป่าว้ายเราหอนยังไงอ่ะเอ้าเอาคือคุณผู้ชมคงได้สาระบางแล้วล่ะและนี่ก็คือมุมมองของรักของพวกเราแต่ของมึงยังไม่เท่าไรของของมึงดีกว่าอันนี้อันนี้น่าสนใจสุดเพราะว่ามีบุคคลเนี่ยแอบถ่ายเขาได้ลงติ๊กต็อใช่อันนี้ต้องต้องเล่าเลยค่ะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเด็กๆตั้งแเด็กๆแล้ไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะว่าด้วยความที่เราคือเรามีหน้าอุ่นหน้าอกตั้งแต่ประถมแล้วคือตั้งแต่แบบฟอสิคือเราโตเป็นสาวไว้เรากินไก่เยอะใช่ <laughs> <laughs> ตอนเด็กครูชอบพูดอะไกินไก่แล้วนมย่อยนมแตกพานมแตกพานคือเราเรามักจะโดนแบบเพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนหลอกไหมหลอกเขาจะชอบมองเราเป็นแบบสัญญาณทางเพศก็คือเป็นเครื่องเพศเป็นเครื่องเพศเป็นแบบเซ็กซิมโบวอะไรอย่างเงี้ยคือมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็หลายๆคนก็จะมาลุมจีลุมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราโตมาเนี่ยเราก็โดนคุมถึงชนเด็กดิฉันต้องขอเล่าเรื่องความรักของเขาให้ให้ฟังก่อนว่าไอ้ที่ดิฉันรู้อะไรในมุมมองของเพื่อนที่รู้มาคือที่รู้มาเนี่ยเขาเนี่ยมีความรักกับชาวต่างชาติ อุ้ยเออตอนนี้มีมีชาวต่างชาติก็ค่อนข้างจะมาสนใจเขาเยอะมากเลยซึ่งชาวแคนเบอร์ลูนซึ่ง,งเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคือหลายคนน่ะรู้อยู่แล้วว่านีนิวเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้<ช>แต่มันไม่ได้พูดได้แค่นั้นนะคะใช่ค่ะเพราะจริงๆคือจบเมืองนอกด้วยใช่แล้วเขาพูดภาษาอังกฤษดีมากรู้จักเขาแต่สองขวบใช่ฟังนะเนทีฟสุดๆอันนี้เขาจบเอกอิงอืมย o งไงโอ oh my God, and please not to get a me to the train and platform you know เย็ดเย็ด What, what the trend of the business? Oh, uh, I will spray ladies. Oh my god, this fragrance is perfectly. Latest, latest before the complete latest information. Oh, cool. oh my god. What are features of the products? Uh, we we, we more and yeah, and proportions. Yeah. Um. You know, spray ladies, spray ladies, spray ladies. It's transfer stations. Spray ladies, can got as good. Oh, oh my god. Oh my god. <laughs> oh you my know. god. So, it's so hot. Yes. So it's so hot. Uh, hold on. You you mean? Train and Platform Train, Platform yeah and NASA I love Harry s t y d e n oh my god Lady Gaga I love p a d y Gaga wow amazing คือคิดว่าเขาพูดได้แค่นี้ใช่ไหมแต่ล่าสุดนี่คือพูดภาษาญี่ปุ่นโคตรเก่งเอาดีๆเพราะว่าคือแบบคนญี่ปุ่นเน่ะคือมารัก แล้วที่พีคกันมานะคือ,อกูออกเพลงฟ้ารักพ่อใช่ปะไปเขาสารร้องเพลงฟ้ารักพ่อเป็นภาษาญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นฮเฮลเฮลเลยแล้วอันนั้นก็คือคนนะมันอาจจะโว์ไปละเดี๋ยววันนี้ที่แรกเพลงข้าน้ำนมเวอร์ชันญี่ปุ่นว้าวโอ้พร้อมไหมพร้อมค่ะไปค่ะ ตเห็นไหมล่ะอ๋อมันแบบมันโคตรถ้าจาโอ้ชินร้องให้นะคะหนูอยู่กับแม่หนูยังคิดถึงแม่เลยอ่ะทดีเลยแล้เราบแล้วแบบเอกภาษาเนี่ยก็คือคือเขาอาจจะแบบจบแบบด้านภาษาศาสตร์ไหมหล่อนโดินไปทั้งอื่นมากนคกูเล่นของมึงเยอะมากแล้วได้พุดเยอะแล้วเอาลงไปไอแคร์มั้ ภาษาสุดท้ายคุณก็ได้เหมือนกันใช่อันนี้อยู่ในสัญชาติเขาเลยสัญชาติแรกตัออ้งแต่เกิดเ,ออเป็นสัญชาติด็อกด็อกไหมจรีงจริง คือเรียนมาแต่เราต้องมีหลายแคสคือคือไอ้ที่มันเรียนมาเนี่ยมึงเรียนเป็นหมาตัวเล็กตัวกลางหรือตัวใหญ่นะตัวเล็กตัวเล็กเพราะจริงจรการสื่อสารเขาต่างกันใช่ใช่คือคือตัวใหญ่เนี่ยหลายคนพยายามจะให้นางนางนางกู้เนี่ยนางจะตัวใหญ่แล้วออกเสียงได้ไงนะยังไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยได้ได้ตรงนี้ขันเล็กขันแล็กขันเล็กขันเล็กกไปหาคอร์สเพิ่มที่ที่ที่เอกเลยมีเอกชิสุกับเอกอะไรนะเอกปอมแล้วก็เอก อีกอันตัวเล็กจิ๋วเลยมัลเทสมัลเทสโอเคอยากฟังนะอยากอยากอยากรู้ค่ะหนูลองหนูลองถามสักอันหนึงว่าเดี๋ยวเขาจะบอกให้ได้คือเขาจะแปลให้เขาจะแปลเลยได้เออคือช่วงนี้เห็นว่าเดทกับหนุ่มเยอรมันอยู่เดี๋ยวเขาเศร้าไปถามด้วยไงแต่ว่าเขาไม่ยอมมาหาวันที่เรานัดเดทเออเราเรารู้สึกยังไงบ้างในวันนั้นคะอยากจะบอกกับหนุ่มเยอรมันแชปเปิ้ลคนนั้นนะคะอุ้ย อีหน้าขนให้กูลอทําไมวันนั้นทั้งวันรอตลอดทั้งวันเราเราอันนี้ขอถามอีอีคนหนึ่งประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นที่เหมือนมีคนแอบถ่ายหนุ่มหนุ่มเฟรนช์ค่ะหนุ่มเฟรนช์เป็นยังไงบ้างรู้อค่ะแต่ไม้บอกเขาหรอใช่ฝากข้อความนี้ไปถึงเขาหน่อยนิตินดียนิตินติบอกไปใช่หว่าเรียนมา เี้ยคนเหี้ยคนนี่เห็นไหมเขาพิจารณาเรืองเรื่องราวเสียใจแบบอกหักแบบโอ้เจ๋งตลอดที่หัวแสดงว่าทุกคนในโลกเนี่ยต้องผ่านประสบการณ์อกหักกันมาหมดเลยเนาะแต่เอาอะไรรู้ปะอกหักจากความรักก็ไม่เท่าอกหักจากการช้อปปิ้งของออนไลน์อย่าบอกจรเฮ้ยคือผู้ชายเนี่ยเราอกหักเราได้สัมผัสเราได้ลิ้มลองแล้วพอเขาหักอกเรามาเสียใจแต่อกหักจากของออนไลน์บางทีเราสั่งของไปไม่ตรงปกนะคะไม่อกเคยเคยซื้อของออนไลน์แล้วมันแบบเล่ไหมเคย อีเนี่ยอะไรพริกไทยอีพริกที่มันแบบเป็นพริกเม็กซิกันอ่ะอเพริิกกกม็ซันไม่เคยกินก็ไม่ต้องพูดพริกป่นที่พวกเรากินไปนานเตอนเด็กมันจะเป็นแบบว่ากินอากาศอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันอร่อยมากใช่ป่ะคือกินกับขนมเทศเออกินกับซุ้มตําอย่แงไรเกลียดกลัวไม่กินกับขนมเทศไม่ได้เก้าวเลยย่ย ไม่ซื้อมาเสร็จ๊บคือเราเคยเห็นครับมันจะขวดประมาณเท่านี้ใช่ไหมเออเราก็เข้าใจว่าเออมันต้องขวดเท่านี้ใช่ปะกูซื้อมาสามร้อยกว่าบาทเออประวัตแอปเลือกจริงถ่ายวิดีโอไปด้วยไม่จากเานอื่นมาคนเดียเออมันเล็กไม่ป่ะ มีตบหน้าไหมอ่ะตบไปตบไดีๆตบไปแกเออพูดกันดีๆนี่น้องก็มันส่งมาให้กูเท่านี้ดอกทายกลัวเปิดรูปปลาถ่ายคู่ผสมเก่งไงใบกาถ่ายเท่านี้เออเมื่อกี้เขาเลยเออเมื่อกี้เขาเลยดอกอันนี้มันจะใส่ได้ยังไงพี่ัเรื่องมึงไม่ได้เอาไปแช่น้ำพี่ฝนก็มันเป็นขวดไม่ใช่หรอกกูยอมกูไม่ได้ซื้ออะไรเลยโอ้โหบเท่านี้แอบ ่อยเห็นเหรอพิกเยี่อะไรกูดีมันไม่ตรงปกมันจะมียุคหนึ่งใช่ปะเออกูชอบใส่ชุดไว่ายน้ําใหมพรมอ่ามันน่ารักมันจะมียุคใหมพรมเออมันจะมีดอกเป็นแบบสตรอเบอรี่แปะแปะแปเป็นชุดว่ายน้ําไหมพรมกูซื้อมาประมาณพันกว่าบาทมีอันนึงหยิบมาเป็นห่อหอไม่ใช่ชุดหนูแล้วก็วางไว้เป็นอาทิตย์อื ชุดไม่มาทักหาก็ไม่ตอบเลยดูจากห่อที่ส่งอ่ะมันเป็นกรงกร้อก็เลยยังไม่ได้แกะก็คิดว่ามันไม่ใช่ชุดแต่เลยไปส่องดูก็บอกอ้าวนี่ไงแกะแกะแกะออกมาเป็นไหมพรมกับนิตติ้งอ่ะให้ทั้งเองให้ทักเอง ปกก็อีกเรื่องหนึง่งคือหนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อของออนไลน์มาก<ช>ของกินของใช้โดยเฉพาะยุคหลังโควิดมาเนี่ยออทุกอย่างซื้อออนไลน์หมดออและเราอะก็จะพยายามแบบว่าหาสิ่งที่มันถูกที่สุดออแต่บางทีของบางอย่างเออวลาเราสั่งมาแล้วเนี่ยอุ้ยโอเคของของดีละอ,อุลดจังเลยอย่างเงี้ย มันจะมีแบบว่าค่ําคืนเช็คของเคยเป็นไหมออก่อนนอนอย่างเงี้ยมันจะรีเช็คอีกรอบหนึง่งเออวามาถึงไหนอ่าอ,อ,อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยอุ้ยของนี้อัปเดตราคากันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบางคืนที่เปิดลาซาด้าปึ้งแล้วเจอของที่เพิ่งมาส่งอะแต่ในลาซาด้าถูกกว่าแล้วน้อยปะ่ะน้อยคือมันน้อยนี่คือเรามัน่นใจว่าเราเป็นคนแบบหาของถูกถูกมากๆแล้วอะ่ะ แต่พอเข้าราซาด้าที่ไรปุ๊บมันจะเจอที่ถูกกว่าตลอดเสมอจริงเป็นอย่างนี้เพราะลาซาด้าเขามีราคาที่ดีกว่าค่ะอ่าดิฉันไม่อ้นะคะที่ฉันเป็นแฟนลักขับลาซาด้านะคะเดี๋ยวเราจะหาว่าจบตาหนี้ปึ้งปึ้งมีจริงนะคะซื้อจริงค่ะในตะกร้าอะไรตะกี่มาไว้กันีบอกว่าในตะกร้าล่าสุดของลาซาด้าที่ทุกคนซื้อกูจะนับเลยว่าใครแก่สุดไม่แก่สุดอ่ะของกูเป็นอาหารแมวก๋วยเตีียวเรือต่อปาก เดียวกลากลาเมื่อตีไม่เกาล่ะไม่เกมีควายไม่ต้องอายไม่ต้องอายแต่ลิ้ลิ้มจิมอซิลน้าเียน oh ี้สมบัตซิล จริงคือว่าของกูดีคอนซีลจริงจริงคอนซีล่เน like ี่ยปกติเวลากูซื้อของเนี่ยกูซื้อราชซาราตลอดเพราะว่าการันตีของถูกแน่แล้วก็ส่งฟรีจังแต่ที่สำคัญกูชอบนี่เก็บนี่เวลาเขาแบบมีพลอยทุกวันใช่ปะทำเช็คอินได้พอยอีกเอาไปดีกูปองปองบู้ดิชั่ม อีหนา้าคนคิงงงมันเป็นแบบนี้เนาะเวลามันเห็นอะไรแบบแต่รู้สึกว่าชนะไหมชนะเรารู้สึกว่าเราเราจอของที่มันถูกมากๆแล้วแบบมันมันสะใจอะมันสะใจ,ใจว่าเอปปอโหได้ท็อปท็อปท็อปไปดิเออยะลาซาด้ามันชอบมีของเก๋มากเออมากอันนี้อันนี้ประสบการณ์ล่าสุดเลยนะเก๋มากบางทีแบบว่าหนูไปกินข้าวกันทั้งบ้านแต่ยายไม่ยอมไปอย,อยู่บ้านคนเดียวซึ่งเราก็ห่วงคนแก่แต่หนูว่าเอาเอาโทรศัพท์ให้ยายใช้หนึ่งเครื่อง เพราะกล่าวว่าเดี๋ยวเราจะเฟซทามาหาใหญ่ได้อะไรเงี้ยยายรับไม่เป็นหนูก็เลยอยากได้กล้องวงจรปิดที่เราสามารถวิดีโอคอลได้อะเสิร์ชเลนเลนมีมีเว้ยเราสั่งมาแล้วอยู่ห้องยายทุกวันเนี้ยคือมีจริงๆคือเราคอปุ๊บมันขึ้นหน้าเราแล้วยายก็ทังคุยกับเราได้เลยเออเลิศอะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วราคาถูกมากเลยในลาซาด้าอันนี้ดีมากเสื้อผ้าอะไรที่ถูกมากเรืไม่นผลไม่น่าจะซื้อแต่ควรซื้อคือพวกแบบ น้ำมันพืชพวกแบบน้ำมันหอยหอะไรของอุปกรณ์การใ,ใช้ของในบ้านเองน้ำในบ้านอย่างเงีเออ้ยถออูกกว่าไปเดินห้างนะนี่ไม่ใช่เพราะว่าของกูนี่คือตอนนี้กูเมื่อกี้กูกูสไลด์เจอละ b บีดเอ็กเซลอุ้ยเรียบ <c oughs> ร้อยแน่บี Excel. ดเอ็กเซลเจอกูแน่เห็นไหมล่ะความรับมันทำให้หนูผิดหวังได้แต่ถ้าหนูซื้อของในลาซาด้าหนูจะไม่มีวันผิดหวังแน่นอนอย่างเช่นอันนี้อธิบายเป็นแบบรูปธรรมไม่เห็นเลยนะพี่นิวไปเจอผู้ชายทุกวันไปหยอดเขาทุกวันคิดว่านี่คือการเก็บโค้ด แต่ไม่สามารถใช้ได้ค่ะแต่กับลาซาด้าเนี่ยยิ่งช็อปแล้วยิ่งทําดีกับเขาเนี่ยเราได้ส่วนลดอีกแล้วเราได้ของมาใช้ไม่ใช่เราได้อะไรมาก็เสี่ยงไหมได้อะไรโมยเงินเาไม่มากกันหรอตัวแม่ถ้าเราสอนเรื่องความลับเขาไม่ได้เนี่ยถ้าสอนเรื่องความลับไม่ได้นะสอนเนี่ยโหลดแอปให้เป็นก่อนก็ถ้าเกิสมมติว่าง่ายสุดเลยโหลดแอปก่อนเลยโหลดด้นโหลดได้ไปก่อนจะกดคำว่าลาซาด้าเป็นภาษาอังกฤษ สะกดว่า L A นดนๆๆสำเนียงด้วย A L E Z A D A ไปเรียนก่อนไหมไม่เป็นอะเพราะข้างในมันเป็นภาษาเต็มไปหมดเลยนะสรุปคือต้องเริ่มจากอะไรไปเรียนก่อนเลยเหรอไปเรียนภาษาศาสตร์ก่อนเนาะไม่ใช่เพราะบางคนก็รู้แม่มองไม่เห็นเลยมันก็ไม่ได้ ฝากลูกฝ,ก,ฝกฝากหลานช่วยกันทำน้อยออใครได้ทำ iOS แล้วก็ Android, Android ี Android ก็เป็นโหลดมันง่ายมากเ,เพราะว่าพอขึ้นมาก็คือเขาจะให้เราเลยถ้าเป็นลูกค้าใหม่คูปองส่งฟรีไปเลยครับสับสับ,สบ จริงจริงไม่แค่ลูกค mm ้าใหม่นะลูกค้าเก่าก็ม no, oh, no, <lusive> ีใ <run> ห <ting> like? <raz> um <int dal> ้เหมือนกันคือสมมุติว่าวันนี้คือดีแบบว่างๆอย่างเราเข้าแอปปุ๊บมันเด้งคูปองมาให้เรา่อเป็นอันดับแรกเลยคือพวกน่้ยคือทุกครั้งที่เราเข้าแอปลาซาดันเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดเนาะคูปองไม่มากก็น้อยแหละจะมีให้ตลอดอืม่าดูกันหน่อยว่าวันนี้มีอะไรโฮงๆบ้างไมได้ได้ได้อมาลองลองดูนี่ใครชอบกินกาแฟบ้าง ชนนัเธอนี้จากเครื่องชงกาแฟฟิลิปค่ะเป็นเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่แบบอัตโนมัติพี่ฝนปกติราคา44,900บาทแต่ถ้าซื้อในลาซาด้าเนี่ยเหลือ34,690บาทโอ้โหโคตรโหดอ่ะเยแทนเด็กฝึกงานมึงอะยังไม่มีมือถือ โหรักมากเลยเอโนมันเนาะมือจ้างเขาจะมึงไม่ให้เขาใช้มือถือตายแล้วราดูโทรศัพท์ให้เลยดูดีโทรศัพท์น่ารักน่ารักเครื่องนึงเออจ่าไว้นี่ค่ะสมาร์ทโฟนจากอั p โตค่ะ A 5 8ค่ะนี่ราคาที่อื่นนะเกือบ6,000ที่นี่ค่ะพี่มิกดูนี่ 5,114ันหน่งร้อยสิบสี่บาทครับหงงรถเก๋าคันนะถูกมากแบบ5000แอมไหมทนอึดมากเลยหรอดีใจแทนอีตูนมันว่ะโอ้ยมีรถมาไรเนี่ยโดเป็นแอดมินเลยหงงเหรอเออห้งมากู้าไม่ใช่แล้วเขากำลังซื้ออยู่นะคะมึงซื้อบีเอ็ทเอ็กเซลถูกไหมใช่จะว่าใช่หรือไงอ่ะก็เอาแบบ บีทเอ็กเซลลิควิดเอาแบบขนาด1,300 ml ัอมร้อยลกถางได้ราคาหนึ่งพันหร้ๆยสิบบาทแต่ว่าแต่ว่ารนเหลือได้ห่าวีแล้วอีก มันด่างอะไรแบะนล้ลดเหลือ664บาทเ้ใส่แม่บ้านเนี่ยที่ดูแลคนในบ้านเนี่ยจะบอกว่าคุ้มมากเมราอย่างหนูเนี่ยดูแลคนเยอะยิ่งขนอขับโจ๊กรถหมูอ่ะ หนูกดสั่งแบบเป็นลังเลยอะเออก็เราจะถามว่าบางทีเหมือนแม่มทำกับข้าวอย่างเงี้ยมันมีของกินง่ายๆแบบนี้มาเช่เนโจกอะไรเงี้ยแกก็สั่งหรอใช่ค่ะเธอจะบอกว่าที่หนูสั่งเป็นลังแล้วมันง่ายเพราะว่าอะไรรู้ปะเราไม่ต้องแบกไปขนเองเขาจะที่บ,บ้านเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพในการช่วยลงแบกถูกเบืองหน้าที่สั่งแบบนี้เสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยแม่ล่ะคะจัดเจ็ร้อยยี<อ>่สเหลือ468บาท พองอะแล้วช่วงนี้ผมสวยนี่เออทำไมดูแลเส้นผมยังไงครับเพราะว่าพี่กุนก็ยอมเราพี่กุนทำงานหนักแล้วก็เจอมลภาวะบวมผิวเยอะไม่ทันเลยใชเทสเมีอ่ไปกดในลาซาด้าเหมือนกันอ่าซื้อยาสระผมเลย4ขวดแล้วก็ครีมนุ่ยอีก2ขวดเพราะว่าชอบสะผมชอบมากอะไรเงี้ยแต่ดูไม่เหมือนเราไม่เป็นไรบอกราคาได้ อย่าออกอ่าวมันเยอะตกกคนละร้อยโอ้ยหอมมากหอมปหอมอกหอมมากหอมเลยก้าไปเลยมึงกดอะไรอยู่อ่ะตุ๊กตานางรลามาคนอื่นเขาฮิตเราบูบูตุ๊กตานางราาคอนเทนต์เขาชอบเฮ้ยแต่จริงจริงมันมีอีกอย่างหนึ่งลดราคานะคือจริงๆมันขึ้นหน้าแรกตลอดถ้าสมมติเราเข้ามานี่หร์ปะเอ้ยนี่เลย อย่างอันนี้ต้องบอกว่าเป็น c l e a n s i n เซ i r c u r สัาปารงที่ดีมากๆอีลิทแคร์พิโอแกลนิกไม l ซล่าวอเตอร์โอทูนะคะ cleansing c i r c u l r สัาปารงเช็ดลบสิวเนี่ยถ้าซื้อในรัชดาถูกมากที่อื่นขายราคาเกือบเต็มอะคือ400บาทนะแต่รัชดาคือ278บาทเท่านั้นกดเลยชอบมากเออถูกมากใครที่บอกว่า ใช้กันมานานนะใครที่บอกว่าอยากเซ็ตค่าจะต้องสิวหรือเซ็ตเครื่องสำอางเนี่ยไปหาซื้อในลาซาด้าได้เลยถูกจริงๆราคาเติดลบสี่ร้อยหยะสองเจ็ดแปดในลาซาด้าฮงไหมพี่ว่าหนูเนี่ยเป็นตัวแม่เรื่องความฮงแล้วนะแต่ลาซาด้าเนี่ยฮงสุดๆไปเลยฮงมากทางคูปองแล้วก็ส่วนลดนะคะส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำแถมราคาดีกว่าต้องลาซาด้าเท่านั้นเลยจริงๆเท่านั้นเลยแอปนี้แอปเดียวที่อยู่ในใจ เอาล่ะวันนี้นะคะพวกเรา4คนต้องลาไปแล้วค่ะไว้ครั้งหน้าจะมาเปิดใจเรื่องอะไรกันอีกนะคะก็ติดตามชมรายการนี้ไว้ให้ดีนะคะ,คะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลี่ลาไปแล้วค่ะวันนี้ค่ะลาลาไปด้วยคำคม<อ>คำคมอ่ะเอาทุกคนก่อนคมไม่ไม่กูยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อันนี้เขาเขาเก่งเลยเหรอเขาเก่งไม่เก่งอ่ะวันนี้ลาไปด้วยคำแบาลีและสันสกฤตทิ้งท้ายกับค่ำคืนนี้ค่ะโอ้โหทีกคนมันไม่รัวอะไรไปเลยอ่าไปเออให้คุณเดียวยกตัวอย่างหน่อย่าง อะตุมากุศลาตังกาอุปิตะจิโรอยากสั่งสินค้าดีๆสั่งได้ที่ลาซาด้าสิคะนี่เลยค่ะรุ่น oppo a ห้ค่ะโอ้ยเมื่อกี้กูบอกว่ามึงต้องขายด้วยเออก็ค่อยๆเบาเไม่มีของกูไม่มีของกูก็ไม่กูแค่เฮาไหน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 คานอค่ะคานอค่ะกูชาเลนส์ค่ะไหน